มันอวบ
มันอวบมันสมบูรณ์
มันเขียวใหญ่
ใช่
ก้านยาว
ครับ
นะมันจะมีความสมบูรณ์ในตัวของมันคือทุเรียนเนี่ยถ้าคนนักทำทุเรียนด้วยกันจะเข้าใจว่า ทุเรียนปีแรกปีสองเนี่ย ทุเรียนสาวเนี่ยเขาจะรัดอ่อนง่ายไม่
พอรัดใบอ่อนลูกก็จะร่วงไป
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม
มันจะรัดง่ายแล้วก็จะร่วงง่ายแต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้ตัวนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความยั่งยืนด้านการเกษตรครับ วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับอยู่ที่หมู่ 3 บ้านแสลงตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีท่านที่เคารพครับที่มาที่นี่เพื่อมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอคำว่าสามเกลอก็ประกอบไปด้วย คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนคาร์ซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรซึ่งวันนี้มาติดตามผลการทำงานอย่างแท้จริงที่นี่วันนี้ผมมาพร้อมกับ ผู้ที่ท่านเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอและที่สำคัญเจอเจ้าของสวน สวยสดงดงามเหลือเกินเธอได้ดูแลสวนนี้มาพบกับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ผลิตภัณฑ์สามเกลอครับท่านอาจารย์ มีชื่ออยู่แล้วว่า
ศักดิ์ณรงค์หัสคุณครับ
โอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ศักดิ์ณรงค์
ครับสวัสดี ครับ
เต็มๆไปเลยนะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ครับผมและอีกท่านหนึ่งครับเจ้าของสวนที่แห่งนี้ครับที่เรามายืนอยู่นี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีนามอยู่แล้วว่า
จารุวรรณ
จารุวรรณทิพย์มนทาค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ <laughs> ตูค่ะ
ชื่อเล่นอะไรครับผม ตูน่ารักมากนะครับ ท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ครับในฐานะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้านผลิตภัณฑ์สามเกลอ ท่านอาจารย์พาผมมาที่นี่ แล้วก็ได้มาเจอพี่ตู่เนี่ย ด้วยเหตุอันใดครับถึงพามาที่นี่ครับ
คืออยากให้มาดูความสำเร็จในการใช้ สามเกลอตรงนี้
ครับ
นะจะไม่ว่าจะเป็นคู่หูหรือว่าเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรก็ดูความสำเร็จจากภาพเนาะจากภาพที่เรานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าขั้นตอนในการใช้แบบไหนยังไงถึงประสบความสำเร็จแบบนี้
ครับ
นะครับ
ดังนั้นผมขอพาดไปที่พี่ตู่เลยนะครับ
ค่ะ
พี่ตู่ครับที่เราปลูกเนี่ยเราปลูกอะไรเป็นหลักครับ
หมอนทองค่ะ
ทุเรียนพันหมอนทอง
ค่ะ
และมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีพวงมณีอยู่ประมาณ100 ฝาต้น
100 กว่าต้นนะครับ แต่เฉพาะหมอนทองซึ่งถือว่าเราปลูกมาแล้วเนี่ยมันมีอายุกี่ปีครับ
4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่งมีทั้งหมดกี่ต้นครับหมอนทองเนี่ยฮะ
600
600 ฝาต้น
600 กว่าต้นนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ก่อนที่จะเจอท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ย เราดูแลสวนทุเรียนยังไงครับตั้งแต่ปีแรกมาจนถึง มาเจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์เมื่อไหร่ดีกว่า
จริงๆผมว่ากับ ผมชอบเรียกเขาว่าคุณนายตู่นะ
คุณนายตู่นะฮะ
คือเราทำ ลำไยมาด้วยกัน
อ๋อ
ตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาตั้งหลายปีมาแล้ว
ก็หมายว่าสวนนี้อดีตเป็นสวนลำไย
ใช่
อ๋อ
ก็คือเราทำมาด้วยกันแล้วก็คือแนะนำก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง
ครับ
ซึ่งเขาไม่ได้มีสวนทุเรียนแปลงนี้แปลงเดียวเขามีแปลงอื่นซึ่งต้น ระยะ4 ปี 5 ปีที่มีลูกเอาลูกปีแรกเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่ทำเดิมๆเนี่ยเขาก็จะพ่นสารเพื่อที่จะให้ออกดอก
ครับ
แต่เผอิญว่าแปลงนี้ ผมก็บอกว่าไม่ต้องพ่นสารเนาะ
ครับ
ลองใช้ตัวนี้ดูแล้วเขาก็เริ่มใช้มาตรงนี้ เต็มรูปแบบ นะเต็มรูปแบบเข้าปีที่2
อันนี้เข้าปีที่2แล้ว
ครับ
แปลว่ารู้จักท่านอาจารย์ให้อาจารย์แนะนำมาเข้าปีที่2แล้ว
ใช่
นะครับ
อันนี้คือใช้เต็มที่เลยเนี่ยประมาณสักปีเศษ เนี่ยคืออันเนี้ยคือใช้เลยแล้วก็ไม่ได้พ่นสารไม่ได้พ่นอะไรเลยคือพ่นคู่หู
อ๋อ อ๋อ
จนกระทั่งออกดอกดีติดลูกอย่างที่เห็นเลย
ที่เห็นนี่นะครับ
ครับ
นี่ขณะนี้ที่ผมถ่ายทำนี่ประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับก็ซึ่งกำลังใกล้เก็บเกี่ยวแล้วสิครับเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้จะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่ครับข้างหลังเราเนี่ย
ก็น่าจะประมาณได้อาทิตย์ละ10 วัน
ครับ
ตรงนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดครับ
เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดตอนนั้นน่ะตอนที่อาจารย์มานะเขาให้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรครับ ที่
ตัวนี้แหละค่ะ
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วท่านมาบอกวิธีเคล็ดลับในการพ่นหรือว่าในการดูแลอย่างไรครับพี่ตู่ครับ
ตู่เนี่ยจะพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับผม
ผมก็จะมาบอกว่า พ่นช่วงก่อนออกดอก
ครับ
ให้พ่นเท่าไหร่
ครับ
นะก็คือพ่น2 ครึ่ง อันนี้2 ครึ่งอันนี้คือ1
ครับ
ขวด
ครับ
ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
อ๋อ
พ่นใต้ท้องกิ่งอยู่ประมาณสัก 2-3 ครั้ง
2-3 ครั้ง
แล้วก็คือจะภาษาทุเรียนเรียกว่าบล็อกน้ำเนาะคือหยุดการให้น้ำ ให้ต้นไม้เขากระทบ ความแล้งหรือความโศก
ครับ
นะแล้วก็ให้น้ำแล้วก็ออกมาไอ้ตรงนี้คือต้องถามเจ้าตัวตรงๆเนาะ
ครับต้องถามแล้วครับเมื่อท่านอาจารย์แนะนำอย่างนั้นอาจารย์ศักดิ์ณรงค์แนะนำอย่างนั้นน่ะพี่ตู่ได้ทำตามนั้น
ก็
ใช่ค่ะ
แล้วเอาเรื่องเห็นผลเลยดีกว่าในฐานะพูดไม่เก่งแต่เห็นแล้วลองพูดมาสิครับว่า เราพ่นไปกี่ครั้งแล้วเราเห็นอย่างไรครับ
อ๋อพ่นใต้ท้องกิ่ง2 ครั้ง
ครั้งละห่างกันยังไงครับ
7 วันตอนก่อนออกดอกนะ
7วัน ครับ
แล้วพอออกดอก ก็เท่าเหยียบตีนหนูก็ พ่น ต่อไปก็คือ15 วันครั้ง15 วันครั้ง
และเห็นการเปลี่ยนแปลงคือ
ดอกสมบูรณ์
คำว่าดอกสมบูรณ์นี่หมายความว่าไงครับหมายความว่า
มันอวบ
มันอวบมันสมบูรณ์
มันเขียว
อ๋ออวบเขียวนะครับ
อวบเขียวดอก
ครับ
ใหญ่
โอเค
ก้านยาว
ครับ
นะมันจะมีความสมบูรณ์ในตัวของมันคือทุเรียนเนี่ยถ้าคนนักทำทุเรียนด้วยกันจะเข้าใจว่า ทุเรียนปีแรกปีสองเนี่ย ทุเรียนสาวเนี่ยเขาจะรัดอ่อนง่าย
อ๋อ
การปัญหาการหลุดร่วงการรัดใบอ่อนอะไรมันจะมีเยอะแยะมากมาย
พอรัดใบอ่อนลูกก็จะร่วงไป
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ ครับผม
มันจะรัดง่ายแล้วก็จะร่วงง่ายแต่ปรากฏว่าเขาก็ใช้ตัวนี้ ช่วงนั้นลูกประมาณสักขนาดนั้นเนี่ย เขาโทรมาที่ผม
ครับ
อาจารย์สรุปแล้วมันรัดอ่อนแล้วจะพ่นยังไงมันจะอยู่ไหมอะไรไหมก็คือยังภาวะ
อย่างนี้ลักษณะอย่างนี้พ่นยายังไงอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะช่วงตั้งแต่หางแย้ไหมอาจารย์ถามว่าอาจารย์ใส่ขนาดไหนใส่เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจารย์จะบอก
ครับ เป็นสูตรของอาจารย์เขา
เป็นสูตรของอาจารย์เขาเลยเขาจะบอกต่อเนื่องเลย
พอหลังจากนั้นหลังจากพอมันมีดอกสมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ ตอนนี้ พอที่อาจารย์บอกว่าพอเป็นผลน่ะ ผลขนาดไหนที่เรากังวลอีกตามชาวสวนดั้งเดิมอ่ะ
อ๋อตั้งแต่ลูกประมาณไข่ไก่
ไข่ไก่
เพราะว่ามันจะรัดอ่อน
อ๋อไอ้ตรงรัดอ่อนเนี่ย
ช่วงที่ว่ากำลังจะรัดอ่อนนะคะ
อ๋ออาจารย์คำว่ารัดอ่อนตอนเป็นไข่ไก่นี่คือมันจะร่วงได้ง่ายว่างั้นเถอะครับ
ร่วงง่ายครับ
ใบอ่อนแตกมาปุ๊บร่วงเลย
คือพูดง่ายๆตั้งแต่เริ่มลูก พูดกันง่ายๆเนาะ
ครับ
ภาษาชาวบ้าน
ครับ
หัวมือหัวตีน อย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ารัดอ่อน กว่าใบจะเพฉลาดเนี่ยเขาก็จะลูกประมาณขนาดนี้ฝาขวด
ฝาขวดนี่นะ
ฝาขวดเนี่ยเขาจะหลุดร่วงง่าย
ประมาณขนาดเนี้ย ร่วง
อ๋อ
เขาก็จะกังวล โทรถามแล้วยังไม่พอใจก็ต้องมานี่ที่นี่ให้
มาที่นี่อาจารย์ก็ต้องมาที่นี่
ต้องมาดูให้
ไม่ใช่คำว่าเสียเวลาแต่ว่าตั้งใจมาช่วยเหลือกัน
ก็จะมาคือเราเต็มใจกันอยู่แล้ว
ครับอาจารย์ครับ
ก็
ไอ้คำว่าไข่ไก่แล้วมันหลุดร่วงง่ายเนี่ย มันเป็นเหตุผลอะไรครับในเชิง
คือในภาวะที่เขายังเล็ก
ครับ
อายุของทุเรียนเนี่ยลูกเขายังน้อยอยู่
ครับ
เขาก็จะหลุดร่วงง่ายเพราะเนื่องจากว่าใบโดยธรรมชาติของต้นเนี่ยเขารัดอ่อน
ครับ
เขาก็จะทิ้งลูก
อ๋อ
เขาก็จะเอาตัวเขาชีวิตของเขาไว้เราก็จะบอกว่าโตพ่นลูกนะใส่ลูก2 ครึ่ง
เอาตอนนี้พอพ่นเอาลูกนี่ใส่2 ครึ่ง
ใช่ 2 ครึ่งอันนี้1
2 ครึ่ง
ขวด
1 ขวด
1 ขวด
เว้นระยะห่างประมาณไม่เกิน1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ประมาณ7 วัน
7 วันใช่
ประมาณ7 วัน
ครับ
ไม่เกิน7วัน
น้ำ1,000 ลิตร
ใช่ต่อน้ำ1,000 ลิตร
ครับผม
แต่พ่นแบบนี้บอกก็เลยบอกว่าพ่นขนาดนี้ไม่เกิน3 ครั้งก็พ้นระยะหลุดร่วงแล้ว
โอ้ นี่ถือเป็นวิกฤตของพี่น้องเกษตรกรเลย
ใช่เขาวิกฤตแล้วเขาก็ พ่นตาม
ครับ
ที่เราบอก โอ้เขาบอกว่าไงแล้วไหม
ยังไงครับ
ทำไมมันโตเร็วเนาะ ลองถามเขาดู
พี่ตู่
ค่ะ
พออาจารย์ให้ถามต้องถามพี่ตู่แล้วล่ะเพราะสายตาพี่ตู่อะ มันมีความรู้สึกว่าชื่นใจอยู่ตอนที่ผมเห็นอยู่ใกล้ๆนี่ มันอย่างนั้นจริงไหมครับ
จริงค่ะ
มันยังไง
ก็พ่นไป รอบแรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะรอบสองเห็นผลเลยค่ะว่าโตเร็วคือหนีใบทันอะไรเงี้ยค่ะ
นี่แตกต่างกันในอดีตที่เราเคยเห็นมา
ใช่ค่ะ
กับสวนที่
ที่ทำที่วังแสม
วังแซม
ค่ะ
นั่นเรายังลังเลแต่ที่นี่เราเอาจริงจังเลย
เอาจริงจัง
วังแซมนั่นยังไม่เชื่อ 100%
ยัง
แต่ที่นี่เอาจริงจังเลย
จริงจังค่ะ
แล้วก็ไอ้วิกฤตที่เรียกว่าเนี่ยมันเป็นวิกฤตทั่วไปของเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนเลยไหมครับ
ใช่ค่ะคือชาวสวนกลัวใบอ่อนที่สุด
เพราะความกลัวครับ
แล้ว อยากจะบอกอาจารย์
ครับ
สมภาษณ์ดูอย่างแปลงเนี้ยทำไมถึงเขากล้าใจ 100% รู้ไหม
ครับ
เขาบอกว่ามีปีแรกมันออกเท่าไหร่เอาเท่านั้นน่ะไม่เป็นไร
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่ แต่ที่ไหนเนี่ยปีแรกเลยถ้าเต็มต้นหมดเลย
เนี่ยครับดูด้านหลังนี่คือออกปีแรกนะครับ
คือทุเรียน4 ปีกว่าอาจารย์สัมภาษณ์เขาคิดเลยว่า ไม่ออกดอกไม่ติดลูกเขาก็คือไม่ใส่ใจอะไรมากมายนัก แต่เผอิญว่าพอทำเสร็จแล้วมันเห็นผลเกินคาดเกินที่เขาตั้งใจไว้
ครับ
เขาจึงดีใจประทับใจลองถามเขาดูครับว่ายังไง
ดีใจประทับใจ ครับ มันจริงไหมครับปีแรกและเราเห็นขนาดนี้กับที่วังแซมผมว่าอย่างนั้นนะเปรียบกับที่เราไม่ได้ใช้ที่วังแซมเราไม่ได้ใช้
ใช่
ที่นี่ ต้น4 ปีกว่า ขนาดเนี้ย เราเห็นลูกเนี่ยต้นหนึ่งกี่ลูกเนี่ยที่เราเอาไว้เนี่ยครับ
จานกี่ลูกเนี่ย40
อันนี้เนี่ยเกือบ100แล้วมั้งเนี่ย
กับ100ลูกนะฮะต้น4 ปีครึ่ง
นี่ขนาดผมบอกว่าต้นขนาดนี้ให้ไว้40ลูก
ครับครับ
ต้นใหญ่สัก50ลูกก็ได้แต่มานี่ประมาณ70มั้งเนี่ย
ครับ 70แล้ว พี่ตู่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
จริงค่ะ
ทำไมกล้าที่จะปล่อยไว้ขนาดนี้ ทำไมกล้า
เพราะมีเวิลด์แพนนะคะ
เพราะมีวัวแพนคู่หูมหัศจรรย์
ใช่ใช่ค่ะพ่นเพราะว่าจะพ่นทุก15วัน
15 วัน
15 วันพ่น15 วันพ่น
เทคนิคการพ่นนี่อาจารย์ได้แนะนำวิธีการพ่นไหมครับระหว่างที่มีผลเนี่ยครับ
ใช่ก็แนะนำทุกอย่างทุกขั้นตอน
ครับ แนะนำว่ายังไงครับตอนที่มีผลแล้วเนี่ย
ก็ถ้าเป็นผลถ้ามันระยะเกิดวิกฤตในเรื่องของการรัดอ่อนก็ไม่เกิน7วันพ่น นะหนึ่ง
ผ่านวิกฤตไปแล้ว
พอผ่านวิกฤตแล้วเนี่ยคือก็จะแนะนำเขาว่า10วันไม่เกิน15วันนะ ด้วยความที่ว่าสวนเขาเยอะก็ทำไม่ทัน
ครับ
มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเขา10วันพ่น อาจจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
ใช่แต่ตอนนี้คือขนาดนี้เขาก็พอใจแล้วไง
พอใจแล้วใช่ไหมครับ
แต่คือ
พอใจแล้วค่ะ
ก็70ลูก4ปีกว่า ผมยอมใจครับ
ยอมใจครับ
ยอมใจว่า <laughs> ก้าวไว้ได้ขนาดนี้
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจ
เขามั่นใจว่าไอ้นี้ช่วยเขาได้
ผมขอถามพี่ตู่อีกนิดนึงครับพี่ตู่ โดยปกติเนี่ยเราเคยเห็น ทุเรียนที่เราทำแบบเมื่อก่อนที่ทำสารทำอะไรเนี่ย มันมีลักษณะอย่างนี้ไหมครับ หมายถึงว่าทรงผลทรงอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่อะค่ะ
ครับ และของเรานี่เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราใช้แล้วเนี่ย รูปทรงมันยังไงอธิบายให้ผมฟังสักนิดเถอะผมไม่กล้าพูดเองผมเห็นเนี่ยแต่ผมพูดได้เพราะผมไปหลายสวนแต่ผมอยากให้เจ้าของสวนพูดเองว่าทรงมันดีไหมแตกต่างไหม แล้วลูกมันอนาคตน้ำหนักมันเป็นยังไงบอกให้ผมฟังทีนะครับ
อ๋อ ทรงอ่ะดีค่ะกลมสวย เบ่งพูดีค่ะน้ำหนักดี
น้ำหนักดี
ค่ะ
นี่เรากะไว้น้ำหนัก ที่เขาเหมาะสมเนี่ยกี่กิโลครับเนี่ย
ตั้งแต่2 โลขึ้นไปอะค่ะ
2 โลขึ้นไปนะ
2 3 4
2 3 4 ตัดขายเลยนะอาจารย์ณรงค์ครับอันนี้ตามที่อาจารย์ไปส่งเสริมสวนต่างๆที่เขาลังเลลังใจเนี่ย
ที่หนูตัดขายเมื่อวาน
กับที่นี่อาจารย์ช่วยวิจารณ์ผลของเขาหน่อยครับ
คือสวนที่เขาทำเดิมๆปีแรกส่วนใหญ่มันจะ งอนอ่ะ ขี้น้อยใจ งอนใช่ใช่คือเขาจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวมันจะไม่กลมแบบนี้พอมาที่นี่ก็ผมก็จะมาบอกเขาเลยว่าต้องแต่งแบบนี้แบบนี้นี่สอนทุกอย่าง
ผลมันงอนขึ้นมา ครับ ครับ
แล้วก็ไม่ต้องเสียดายจนเกินไปนัก นะถ้าหากว่าเขาไว้ในระดับประมาณสัก40ลูก
ครับ
ต้นเนี้ยต้องมีลูกประมาณ4 5 6 3 4 5 6ทีนี้ด้วยความที่ว่าเขาสภาพต้นเขายังเล็ก
อ๋อ ยัง หนุ่มยังสาวอยู่
อยู่ใช่คือรากที่เขาจะไปกินอาหารนะยังค่อนข้างยังน้อย
ครับ เนื่องจากว่าต้นเขาเล็กรากเขายังเรียกว่าไม่พอสำหรับการ
ใช่ใช่ใช่
ดึงอาหารขึ้นมาถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับอาจารย์ครับแล้วก็ในส่วนที่ว่าอาจารย์พอบอกว่ารากเขาน้อยเนี่ย อาจารย์ได้เห็นว่ามาส่งเสริมด้านของ ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรด้วย
ก็นั่นแหละคือจะบอกเขาว่าให้ใส่ปุ๋ยเนี่ย ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เดือนละ2 ครั้งใส่น้อยๆถ้าขยันใส่
ครับ
แต่ถ้าเขาจะใส่ เดือนละครั้งอะไรก็แล้วแต่เขาคือเราก็แนะนำตามหลักการที่เราใช้อยู่
อันนั้นเขาใส่ต้นละกี่กิโลครับอายุ4 ปีนะ
ก็สี่ปีนี่ก็ต้นหนึ่งประมาณสักครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครับเดือน2
ผม
ครั้ง
เดือนละ2 ครั้ง
ครับ
อ๋อเดือนละ2 ครั้ง
ครับ
ครึ่งกิโลเดือนละ2 ครั้ง
ครับ
ก็คือเดือนละกิโลแต่แบ่งแยก2 ครั้ง2 ที
ใช่ใช่
ให้เขาทำงานต่อเนื่องกัน
ใช่ให้ทำงานต่อเนื่อง
ครับอาจารย์ครับแล้ว ตอนที่มาเห็นเนี่ยนะครับพวกตอนที่เขามาเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บของต้นไม้มันมีไหมครับตอนที่ยังไม่ได้เจออาจารย์ศักดิ์ณรงค์ตอนที่เราปลูกมาได้2 ปีนะแล้วเพิ่งมาเจออาจารย์ณรงค์เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
ไม่มีอะค่ะยังเป็นทุเรียนเล็กอะค่ะยัง
ไม่มีนะ เอาทุเรียนเล็กก็ยังไม่มากครับอาจารย์
คือพูดง่ายๆเนาะทุเรียนป่าเนี้ย มันเป็นดินลูกรัง
อ๋อ
ด้านนี้จะเป็นดินทรายแต่ก่อนอะใบอะ มันก็สมบูรณ์แบบนี้แต่ใบจะออกเหลืองมันจะไม่เขียวเข้มแบบนี้
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมบอกตะกี้แหละ คุณนายผมว่าพูดไม่ค่อยเก่ง
ครับผม
ทำได้อย่างเดียว
ครับผม ทำ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ดีว่าพูดไม่เก่งด้วยและไม่ใช่คนดื้อด้วย
ไม่ได้
เป็น หัวสมัยใหม่
สมัยใหม่
ทันสมัยถูกไหมครับอาจารย์
ครับ
แล้วก็ผมเห็นว่ามีวิธีเทคนิคต่างๆบางทีเนื่องจากพอลูกมันเยอะอย่างนี้อาจารย์ ปัญหาของที่บริเวณเนี้ยมันมีปัญหาเรื่องอะไรครับที่ทำให้ลูกหลุดร่วงไปไม่เกี่ยวกับเรื่องของสารอาหาร
ก็ลมครับ
ลมใช่ไหมครับ
ครับ คือตรงเนี้ย คือถ้าคือพูดง่ายๆถ้าน้ำน้อยจนเกินไปน้ำไม่พอกินเขาก็หลุดร่วงได้
เหรอฮะ
เพราะตรงนี้มันเป็นดินลูกรังด้านบนจะเป็นดินลูกรังตรงนี้จะออกจะดินลูกรังปนทราย
โอ้
คือความแห้งเนี่ยความชื้นในดินเนี่ยเขาจะน้อยกว่าที่ชั้นต่ำ นะมันจะประมาณนี้คือดินลูกรังเนี่ยการอุ้มน้ำเขาจะน้อยกว่า
อ๋อคือมาไวไปไวนะฮะ
ใช่มาไวไปไว
ครับ
แต่ทุเรียนดินลูกรังจะบอกว่าดินเนื้อดี
อ๋อ
เนื้อจะเหลืองเข้ม
เนื้อจะเหลืองเข้ม
ใช่
เพราะว่าน้ำเขาผ่าน
คือน้ำครับผ่านและดินคือสภาพดินของเขาเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ย ดึงเข้าไปกินเนี่ยคือโดยตามสภาพของเขาเนี่ย
โอ
จะดีก้ว่าดินทราย
ครับก็นี่ถือว่าเป็นดินลูกรังซึ่งเมื่อก่อนก็ใบก็จะไม่เขียวเข้มอย่างนี้ถูกไหมครับ
นะ ครับ
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากใช้คู่หูและหญิงเกษตรร่วมกันก็ทำให้เห็นเรื่องของใบ ที่แตกต่าง
ใช่ค่ะ
เขียว
คือช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้เก็บใบโดยภาษาทำทุเรียนช่วงนี้ไม่มีใครเก็บใบ
เก็บลูก
ครับ
ก็จะดูแล้วว่าใบจะไม่
เก็บลูก
ไม่สดชื่น
สดชื่นหรือจะไม่พึงพอใจตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตกใจครับจะบอกเลยว่าตอนนี้เราต้องเอาลูกไม่ได้เอาใบแล้วเดี๋ยวหลังจากตัดไปแล้วเนี่ย เราก็จะค่อยบำรุงแล้วค่อยรักษาใบ
ตอนนี้ลมฝนฟ้าอากาศเนี่ยอาจารย์ได้มาแนะนำวิธีอันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับคืออาจารย์บอกแนะวิธีอะไรครับ
ครับ ก็ สิ่งที่กั้นกันลมตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกต้นไม้บังลมแล้ว
อ๋อครับ
แต่ทีนี้ต้นไม้เนี่ย กว่าจะปลูกกว่าจะโต
ครับ
มันไม่ทันกับลมที่มันมาทุกปี
ตรงนี้เป็นลมอะไรครับอาจารย์ครับ
ลมว่าวครับ
ลมว่าวนะครับ
เขาเรียกลมว่าว
อ๋อ
ฉะนั้นพอเราขึงตรงนี้สแลมดันเนี่ย
ครับ
ก็ ต้นไม้ โตเร็ว
ชะลอลมด้วย
ชะลอลมครับ
ครับผม
มันจะ ดักลมให้เราได้ผมก็จะช่วยถามว่าช่วยได้ 100% ไหมประมาณสัก 30-40%
ก็ยังดี
ก็ยิ่งดีครับดีกว่าไม่ได้ทำ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่ทำใบก็จะเหลือซิ่งซิ่งซิ่งดีซิ่งอีกซิ่งก็ไม่ดีเพราะโดนลมว่าวตี
อ๋อ
จนช้ำ
ครับแล้วมันมีวิธีการที่พอเป็นลูกแล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นมีการระยงระยางอะไรเต็มไปหมดนะ
เพราะอันนั้นคือเต้าครับ
เต้า
ครับเต้าลูกหรือว่าทำตะกร้อใส่
ครับ
เพื่ออะไรเพื่อการ ลดการหลุดร่วงจากพายุอย่างเช่นพายุที่เราได้ยินทางข่าวพายุฤดูร้อนพายุโซนร้อนมีลูกเห็บตกถ้าเราไม่เต้าไว้เนี่ย
ครับ
มันก็จะแกว่งแล้วก็หลุดร่วงไป
โอ้
หนามก็จะช้ำก็จะหลุดร่วงเพราะนั้นไอการใส่ตะกร้อหรือว่าเต้าลูกไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าใครทำได้ดีมาก
ดีใช่ไหมครับ
ดีครับ
นี่ถือว่าเป็นเทคนิคเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับเห็นที่สวนเนี้ย
ครับ
เหมือนกับว่าพออาจารย์แนะนำแล้วก็ มันเป็นเรื่องของการที่ว่าต้องใช้ความใส่ใจสูงมากนะอาจารย์นะ
โอ้เยอะมาก
นอกจากบำรุงต้นด้วยคู่หูแล้วเนี่ยยังต้องใช้หลักวิชาในการที่ต้องไปต่อสู้กับธรรมชาติอื่นๆอีก
คือพูดง่ายๆเนาะถ้าจ้างเขาเจ้าเนี่ยลูกละ5 บาทสมมตินะ
ครับ
เราขายลูกละ500ก็
คุ้ม
คุ้มครับ เนาะ
ครับ
คุ้มไหมอาจารย์
โอ้ยิ่งกว่าคุ้มอีกครับ
เอาคุ้มเนาะ
ครับ
ฉะนั้นก็
เพิ่มเติมถ้ามันหลุดไปอ่ะมันหลุดไป500เลยนะ
หลุดไป 500ใช่ครับ
ถูกไหมครับ แต่เราใช้5 บาทอ่ะมาดึง500เก็บไว้
ใช่ครับ
เข้ากระเป๋าเราเหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
แต่ก็ต้องยอมแหละครับอย่างเนี้ย แล้วไอ้พวกสแลนต่างๆเนี่ยผมถามว่าเหล่านี้เราดึงเงินเก็บไว้ได้เต็มไม่เต็มหน่วย
ใช่ครับ
ถือว่าการลงทุนเนี่ยคุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้มค่าอีกครับ
คุ้มครับ เพราะลงทุนไปครั้งนึงมันอยู่ได้หลายปีครับ
ครับ
มันไม่ได้อยู่แค่ปีเดียว
นี่แหละครับพออาจารย์พูดถึงเรื่องนี้นะครับผมอยากถามพี่ตู่ว่า เรื่องของความคุ้มค่าต่อการลงทุน ส่วนเริ่มต้นในการที่มีผลผลิตแล้วใช้คู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรเนี่ย ต้นทุนที่เคยใช้มาในอดีต นะครับที่เราเคยใช้มาบำรุงรักษาต้น กับปัจจุบันที่เจอท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์เนี่ยเจอทั้งคู่หูเจอทั้งหญิงเกษตรมันมีต้นทุนลดไปอย่างไรบ้างครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลยอะค่ะ สมมุติเราจ่าย1,000อันนี้แค่500
ครับ
แค่
อ๋อ
ครึ่งต่อครึ่งเลยเพราะว่า
ท่านในอดีต
ตัวอื่นก็ไม่เคยใช้อะฮอร์โมนจะใช้ตัวนี้อย่างเดียวแต่สมัยก่อนจะใช้ฮอร์โมนแคลเซียมอะไรเงี้ยทุกอย่างแมกนีเซียมเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่เคยใช้ใช้2ตัวนี้ กับยาฆ่าแมลงยาลาแค่นี้เองค่ะลดไปครึ่งหนึ่งใช่
และหญิงเกษตร อ๋อก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยจากที่ว่าเราต้องใช้ฮอร์โมนเยอะๆแคลเซียมอะมิโนสาหร่ายแล้วก็ใช้แค่2ตัวนี้
อ๋อเมื่อก่อนต้องใช้เยอะเลยนะฮะแคลเซียมอะมิโนสาหร่าย
ยังมีน้ำตาลทางด่วนอีก
น้ำตาลทางด่วนอีกเหรอฮะ
อ่าใช่
ครับแต่จริงๆแล้วคืออยากจะบอกว่า คนที่ใช้อื่นๆน่ะ
ครับ
อยากให้เปลี่ยนแนวความคิด นะลดลองดูสัก10ต้น20ต้นสักประตูน้ำหนึ่งก็ได้ แล้วเราลองเข้าสู่ระบบของการใช้ตัวนี้อย่างเต็มรูปแบบ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งท่านก็จะค้นหาตัวนี้ มันยังมีเทคนิคอีกเยอะแยะครับฉะนั้นการทำแต่ละที่ อย่าไปคิดว่าอันนี้คือสูตรตายตัวมันเป็นเทคนิคที่เราต้องใช้กับสวนเราเอง
ครับ
กับสวนที่เราคิดว่าเรา ดูแล้วนี่เราจะเห็นว่าหลายคนโทรมาถาม
ครับ
ผมไม่สามารถตอบให้ท่านได้ 100% หรอกครับเพราะเนื่องจากว่าดินฟ้าอากาศในพื้นที่ของท่านเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ก็เนี่ยครับอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ก็ได้ให้ข้อคิดนะครับแก่พี่น้องเกษตรกรเรียกว่าเป็นข้อพิจารณาว่าทุกอย่างนะมันรวมองค์ประกอบหลัก
ครับ
แต่องค์ประกอบหลักคือการต้องท่านต้องมีลูกซะก่อน
ถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ ต้องมีผลซะก่อนแล้วที่สำคัญ ท่านอาจารย์ครับผมลดถามไปเลยกันแล้วกันเนี่ยก็ใกล้เก็บแล้วและถ้าเราจะต่อเนื่องด้วยว่าพอหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เดือนหน้าถูกไหมครับประมาณกลางๆเดือนหน้า
ครับใช่ ครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วอาจารย์ช่วยบอกนิดนึงครับว่าให้พี่ตู่ทำยังไงต่อครับ
ก็เนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนาะแต่อยากจะบอกนิดนึงคนที่ใช้ไคโตซานเนี่ย
ครับ
คู่หูตัวเนี้ยนะ มันจะย่นระยะเวลาการตัดเนี่ยประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อตัดเร็วกว่าเขาด้วย
ตัดเร็วกว่ามันจะแก่เร็วเนื้อเข้าเร็ว สีเข้าเร็วอันนี้คือผมบอกได้เลยลองใช้ดูครับแล้วจะรู้เลยว่าอันนี้เรื่องจริงหลังจากตัดทุเรียนเสร็จแล้วเนี่ยให้ใช้ตัวนี้2 ซอง
ครับ
อันนี้2 ขวด
น้ำ 1,000 ลิตร
นะ ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ครับ
พ่นลงดินรอบทรงพุ่มทั้งหมดเลย
ครับ
เพื่อให้เขาเนี่ยไปสร้างจุลินทรีย์สร้างรากขึ้นมาใหม่พอพ่นตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยคือก็จะให้ตามด้วยหญิงเกษตร
อ๋อ
ตามคือ ในหญิงเกษตรก็จะมีจุลินทรีย์
ครับ
ตัวนี้ก็คือเป็นอาหารจุลินทรีย์ เสร็จแล้วเติมไปปุ๊บเขาจะสร้างรากใหม่พอสร้างใหม่ตอนนั้นเราจะไม่มีลูกให้เอาละ
อ๋อ ครับ
เราก็จะต้องเอาใบ
เอาไปละ
ครับต้องเอาใบเอาต้น
ตอนนี้เห็นแก่ตัวแล้วนะครับผม
ใช่ครับฉะนั้นไอ้ตัวนี้เขาจะสร้างรากขึ้นมาใหม่ ทั้งสองอย่างเนี่ยเขาจะสร้างรากขึ้นมาใหม่พอรากเกิดขึ้นปุ๊บใบก็จะรัดทันที
อาจารย์อย่างนี้เราใช้กี่ครั้งครับในที่จะ
ก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้สัก2 ครั้ง
2 ครั้งห่างกันกี่วันดีครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ประมาณสัก3 อาทิตย์หรือ1 เดือน
3 อ๋อ1 เดือนครั้งหนึ่งนะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าเพื่อให้มันให้เว้นระยะให้เขาได้รัดอ่อนเพราะถ้าใช้ระยะที่ใกล้กันจนเกินไปเนี่ยรากเขารัดเฝือยจนเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี เนาะมันจะยากต่อการจัดการในปีข้างหน้าอีกประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะพ่นใบ
อ๋อ ฮะ
เนาะพ่นใบใส่ยา ฆ่าแมลง ใส่คู่หู
ครับ
ใส่ยารา ทีนี้ไอ้การที่ล้างใบเนี่ยก็คือพ่นทั้งข้างนอกข้างในแล้วก็ต้นกิ่งทั้งหมดเลย
อ๋อพี่ตู่ครับอยากให้บอกพี่น้องเกษตรกรที่บางทีลังเลต่อการปฏิบัติเหมือนพี่ตู่เคยลังเลนะครับแล้วก็ ประมาณว่าชักเข้าชักออกไม่มั่นอกมั่นใจพี่ตู่ช่วยบอกเกษตรกรทั่วประเทศเถอะครับว่าวิธีการที่อาจารย์ศักดิ์ลงค์ที่พี่ตู่ปฏิบัตินะ มันเป็นประโยชน์อย่างไรเรียนเชิญครับ ครับ
การใช้ตัวนี้นะคะใช้คือ1ลดการต้นทุนค่าใช้จ่าย แล้วก็ได้เห็นผล ลูกโตดีค่ะ
ดี
เวลารัดอ่อนลูกก็ไม่ร่วงอยากจะเชิญชวนให้ ประชาชนชาวสวนหันมาใช้เวอร์แพนกับหญิงเกษตร ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะมั่นใจในตัวนี้ค่ะหญิงเกษตรกับเวอร์แพน หมดแล้ว
เฮ้ยเยี่ยมจริงฮะ
อ่า
สั้นแต่ได้ใจความ
อ่า
เพราะว่าหนึ่งเป็นคนพูดไม่เก่ง
พูดไม่เก่งอย่างเงี้ยพูดไม่เก่ง
แต่ที่สำคัญครับ ปฏิบัติเก่ง
ครับ
และที่สำคัญเชื่อฟังเป็นคนที่เชื่อฟังทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเหตุผลนี้เป็นเรื่องสำคัญครับคือบางคนฟังแล้วไม่เชื่อบางคนฟังแล้วเฉยๆแต่นี่ฟังแล้วปฏิบัติตามด้วยท่านก็จะเห็นนะครับว่าภาพที่อยู่ข้างหลังคือผลผลิต
ยินดี
เต็มที่ เต็มใจประทับใจเธอเหลือเกินที่สำคัญท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ไม่กักสักเรื่องครับในเรื่องของการเทคนิคต่างๆวันนี้โอ้โหท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์มีสิ่งใดที่อยากจะฝากพี่น้องเกษตรกรที่หลายท่านยังลังเล เหยียดเข้าเหยียดออกนะครับยังไม่มั่นใจเรียนเชิญท่านอาจารย์ได้พูดกับพี่น้องเกษตรกร
จริงๆอยากจะบอกกับทุกคนว่า อย่างตู่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ พูดน้อย แต่จริงๆอ่ะเขาประทับใจในคู่หู ใช้และผลผลิตของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์ ลูกดกแล้วก็ได้ผลดี เนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็น สมาชิกอีกคนหนึ่งที่ ลองอาหารมาใช้คู่หูตรงนี้เต็มรูปแบบ
ครับ
นะแล้วก็ได้ผลผลิตอย่างที่เราเห็นไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะทุกต้นถ้าจะเดินดู อยากให้ทดลองใช้ตรงนี้ ลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
ใช้ดี
ครับ ใช้จริง
นะ ใช้จริง
ครับ
นะแล้วก็ดีจริงครับ
ครับนั่นแหละครับใช้ดีใช้จริงใช้แล้วชอบบอกต่อท่านเองก็เท่ากับเป็นการลดต้นทุนไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อเข้าสู่ระบบตามที่ท่านอาจารย์ว่าไว้ก็จะเรียกว่าต้นทุนของท่านนั้นลดไปอีกเหมือนใช้ฟรีวันนี้นั้นก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ศักดิ์ณรงค์ หัสคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับ
พี่ตู่ครับผมขอบพระคุณมากที่ได้ให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรเพื่อที่จะได้ว่าทุกคนนั้นทำการเกษตรแบบยั่งยืนต่อเนื่องยาวนานและที่สำคัญครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายร้อยล้านครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน จะขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปดูและไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนกระสานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรว่าเขาทำงานอย่างไรประทับใจเกษตรกรขนาดไหนวันนี้เราทั้งสามลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เวอร์แพน
เออแพน
หญิง
หญิง
เกษตร
เกษตรใช้แล้
เกษตรใช้แล้วดี
ใช้แล้วดี
วดีใช้แล้ว
ใช้แล้วรวย
ใช้แล้วรวย
รวยช่วย
ช่วยปลด
ช่วยปลดหนี
ปลดหนี้
หนี้
้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี